คำให้การวันประหาร พระเจ้าตาก ฉากสุดท้ายกรุงธนบุรี ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ณ วงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรี คำให้การวันประหารพระเจ้าตาก ฉากสุดท้ายกรุงธนบุรี วันสุดท้ายก่อนสิ้นสุดกรุงธนบุรี หรือวันประหารพระเจ้าตาก แม้จะมีเนื้อความชัดเจนอยู่พอสมควรแล้วในพระราชพงศาวดารสองฉบับ คือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา และพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม ถึงจะมีเนื้อความไม่ต้องกันทีเดียว แต่ก็สามารถให้ความชัดเจนได้จนถึงนาทีประหาร พระเจ้าตาก แต่วิธีการและรายละเอียดยังคงเป็นปริศนาต้องวินิจฉัยหลักฐานกันต่อไปอีกมากมาย วันประหารพระเจ้าตาก พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา กล่าวถึงฉากสุดท้ายของพระเจ้าตากไว้ว่าทรงถูกประหารด้วยการตัดพระเศียรที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางหลวงดังมีเนื้อหาตอนหนึ่งที่เจ้าพระยาจักรีพูดถึงพระเจ้าตากดังนี้ ตัวเป็นเจ้าแผ่นดินใช้เราไปกระทำการสงคราม ได้ความลำบากกินเหียอต่างน้ำเราก็อุตสาหะอาสากระทำศึกมิได้อาลัยแก่ชีวิต คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้สิ้นเสี้ยนหนาม จะให้สมณพราหมณาจารย์และไพร่ฟ้าประชากรอยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกัน ก็เหตุไฉนอยู่ภายหลังตัวจึงเอาบุตรภรรยามาจองจำทำโทษ แล้วโบยตีพระภิกษุสงฆ์และลงโทษแก่ข้าราชการและอาณาประชาราษฎร เร่งเอาทรัพย์สินโดยพลการด้วยหาความผิดมิได้ กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นหญ้า ทั้งพระพุทธศาสนาก็เสื่อมทรุดเศร้าหมองดุจเมืองมิจฉาทิฏฐิฉะนี้ โทษตัวจะมีเป็นประการใดจงให้การไปให้แจ้ง และเจ้าตากสินก็รับผิดทั้งสิ้นทุกประการ จึงมีรับสั่งให้เอาตัวไปประหารชีวิตสำเร็จโทษเสีย เพชฌฆาตกับผู้คุมก็ลากเอาตัวขึ้นแคร่หามไปกับทั้งสังขอลิกอพันธนาการ เจ้าตากจึงว่าแก่ผู้คุมเพชฌฆาตว่า ตัวเราก็สิ้นบุญจะถึงที่ตายอยู่แล้ว ช่วยพาเราไปแวะเข้าหาท่านผู้สำเร็จราชการ จะขอเจรจาด้วยสักสองสามคำผู้คุมก็ให้หามเข้ามาได้ทอดพระเนตรเห็นจึงโบกพระหัตถ์มิให้นำมาเฝ้าผู้คุมและเพชฌฆาตก็หามออกไปนอกพระราชวัง ถึงหน้าป้อมวิชัยประสิทธิ์ก็ประหารชีวิตตัดศีรษะถึงแก่พิราลัย ฝ่ายพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม กล่าวถึงวันประหารพระเจ้าตากไว้สั้นๆว่า ณ วันเสาร์แรม9ค่ำเดือน5เพลาเช้า2โมง ตรงกับวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 เสด็จพระราชดำเนินทัพมาจากเสียมราบ ประทับณพลับพลาหน้าวัดโพธารามฝ่ายข้าทูลละอองผู้ใหญ่ผู้น้อยพร้อมกันไปเชิญเสด็จลงเรือพระที่นั่งกราบ ข้ามมาพระราชวังสถิตณศาลาลูกขุนมีหมู่พฤฒามาตย์ราชกุลกวีมุขเฝ้าพร้อมกัน จึงมีพระราชบริหารดำรัสปรึกษาว่า เมื่อพระเจ้าแผ่นดินอาสัตละสุจริตธรรมเสีย ประพฤติการทุจริตชนี้ก็เห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามหลักตออันใหญ่อยู่ในแผ่นดิน จะละไว้มิได้ขอให้ปริวัติออกประหารเสียฝ่ายทะแกล้วทหารทั้งปวงมีใจเจ็บแค้นเป็นอันมาก ก็นำเอาพระเจ้าแผ่นดินและพวกโจทก์ทั้งปวงนั้นไปสำเร็จณป้อมท้ายเมืองในทันใดนั้น ภาพ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่ในพงศาวดารพระราชหัตถเลขาเล่ม2บอกว่าเป็นสถานที่ประหารพระเจ้าตาก ดูเหมือนว่าพระราชพงศาวดารทั้งสองฉบับนี้มีเนื้อหาคล้ายคลึงสอดคล้องกัน แต่ในฉากสุดท้ายมีรายละเอียดแตกต่างกันคือ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา กล่าวถึงเฉพาะผู้คุมและเพชฌฆาตเป็นผู้มีหน้าที่ตามบัญชาของเจ้าพระยาจักรีนำพระเจ้าตากไป ตัดศีรษะ ที่หน้าป้อมวิชัยประสิทธิ์ส่วนพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรเจิม กล่าวถึงบุคคลจำนวนมากคือทะแกล้วทหารทั้งปวง เป็นผู้นำพระเจ้าตากไปสำเร็จตามบัญชา แต่ด้วยความที่พระราชพงศาวดารของไทยแต่ละฉบับล้วน มีปัญหา เรื่องความถูกต้องมีอคติและความโน้มเอียงทางการเมืองทำให้ประเด็นปัญหาหลายต่อหลายเรื่องหาข้อยุติไม่ได้ รวมทั้งฉากสุดท้ายของพระเจ้าตาก ที่อุตส่าห์มีการกล่าวถึงการใช้ ตัวปลอม ในวันประหารส่วน ตัวจริง หลบหนีไปบวชอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็มี สำรวจหลักฐานอื่น แม้นาทีสุดท้ายของพระเจ้าตากจะได้รับการยืนยันจากเอกสารส่วนใหญ่ว่ามีการประหารจริง ซึ่งไม่ใช่การสำเร็จโทษตามโบราณราชประเพณีอันพึงกระทำต่อพระมหากษัตริย์ แต่เบาะแสที่จะยืนยันเรื่องนี้กลับน้อยนิดจนอาจเรียกได้ว่า มีเพียงฉบับเดียวที่กล่าวถึงลักษณะการประหารว่าสิ้นพระชนม์จริงคือการตัดศีรษะ จากพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ส่วนเอกสารฉบับย่อยๆต่างๆเพียงแต่ยืนยันว่าสิ้นพระชนม์จริง เช่น จดหมายเหตุโหรกล่าวว่า ณ วันพุธแรม 13 ค่ำเดือน 5 เจ้าตากดับขันชนมายุ 48 ปีกับ 15 วัน จดหมายเหตุโหรฉบับรามัญว่า พระยาจักรีกลับจากเมืองยวนเข้าเมืองบางกอก แล้วฆ่าพระเจ้าแผ่นดินเก่าเสีย แต่เช่นเดียวกับเอกสารอื่นๆ คือไม่ได้บอก วิธีการ เอาไว้อย่างชัดเจน และแน่นอนที่สุดว่าเอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นล้วนผ่านการชำระ ปรับแต่งมาแล้วทั้งสิ้นจึงเป็นเหตุให้ฉากสำคัญวันสุดท้ายกรุงธนบุรียังต้องถูกทวงถามความจริงอยู่เสมอ อย่างไรก็ดียังมีบุคคลอีกอย่างน้อยสี่ท่านที่เชื่อว่าอยู่ในเหตุการณ์ในวันสุดท้ายของกรุงธนบุรี และได้แต่งหนังสือไว้เป็นหลักฐานสำคัญว่า แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นแน่กับพระเจ้าตากและกรุงธนบุรี บุคคลอย่างน้อยสี่ท่านที่เชื่อว่าได้เห็นเหตุการณ์วันสุดท้ายของกรุงธนบุรี คือ สมเด็จพระวันรัตวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแต่งหนังสือเรื่องสังคีติยอวงศ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อปี 2332 กรมหลวงนรินทรเทวีเขียนบันทึกเป็นจดหมายความทรงจำลำดับความตั้งแต่ปี 2310 ถึง 2381 พระชำนิโวหารแต่งโคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจับความตั้งแต่เจ้าพระยาจักรีออกเดินทัพไปกรุงกัมพูชาจนกระทั่งปราบจลาจลในพระนครและสร้างกรุงเทพมหานคร พระยาทัดดาจัตุรงค์แต่งหนังสือเรื่องลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นลำดับเรื่องโดยสังเขปตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาจนถึงสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ข้อที่น่าสังเกตคือในจำนวนคำให้การของทั้งสี่ท่านนี้มีสามท่านแรกที่แต่งหนังสือเล่าถึงเหตุการณ์จลาจลในกรุงธนบุรีโดยสังเขปบ้างอย่างละเอียดบ้างแต่เมื่อถึงฉากประหารพระเจ้าตากทั้งสามท่านก็ข้ามเรื่องราวตอนนี้ไปโดยไม่ข้องแวะแม้แต่น้อยเข้าทำนองไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่เปิดแผลเก่าให้เป็นที่ระคายเคือง สมเด็จพระวันรัตกล่าวถึงเหตุการณ์ไม่สงบในกรุงธนบุรีในหนังสือสังคีติยอวงศ์ไว้โดยสังเขปดังนี้ลุพระพุทธศักราช 2325 ล่วงแล้วปีขานครั้นความโศกปริเทวทุกโทมนัสและอันตรายมีประการต่างๆบังเกิดขึ้นแก่ชนเหล่านั้นคือบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุเพราะบุคคลลามกโกหกมารยาเป็นอันมากในพระพุทธศาสนาและบังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เป็นอันมาก สมเด็จพระผู้ทรงพระมหากรุณาทั้งสองพระองค์นั้นได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุนั้นๆก็มีพระกมลหฤทัยยอหวั่นไหวไปด้วยพระเมตตากรุณาแก่สรรพสัตว์ได้โอกาสระงับชนพวกอสัตว์อธรรมทั้งหลายกระทำให้มหาชนได้เกษมสุขแล้วก็มีพระจำนงจะใคร่สร้างพระมหานครเพื่อให้อยู่เจริญสิริสุขสวัสดีและป้องกันข้าศึกณฝั่งฟากแม่น้ำด้านปุริมทิศาภาค ฉากประหารพระเจ้าตากที่หายไป จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในพระนครอยู่บ้างด้วยฝีมือของพวกอสัตว์อธรรมทั้งหลาย เป็นการกล่าวโดยรวมไม่ได้หมายเฉพาะเจาะจงแก่ผู้ใด และไม่ได้แต่ฉากสุดท้ายของกรุงธนบุรีเลยแม้แต่น้อย ส่วนกรมหลวงนรินทรเทวีได้กล่าวถึงเหตุการณ์การจลาจลอย่างละเอียด มีแม้กระทั่งการถ่ายทอดคำพูดแบบคำต่อคำของพระเจ้าตากในบางตอน แต่เมื่อถึงเวลาสำคัญคือฉากการประหารพระเจ้าตากก็หายไปอย่างน่าพิศวง สมเด็จพระอัยกาเจ้าฟ้ากษัตริย์อศึก เสด็จอยู่กรุงกัมพูชาถอยมาประทับด่านกระบินทราบว่ากรุงธนข้นเข็นเป็นศึกขึ้นกลางเมืองถึง2 ครั้ง จึงเสด็จกลับเข้าพระนครณวันเสาร์แรม9ค่ำเดือน5ลุศักราช 1144 ปีขานจัตวาศกเพลา2 โมงเสร็จสุขสวัสดิ์ฤกษอเสด็จเข้าพระนครปราบดาภิเษกอดิเรกเฉกชมสมบัติจักรพรรตราพร้อมถวาย12พระกำนัน12พระคลังแล้วมีพระราชโองการรับสั่งให้ตั้งกรุงเทพมหานคร ถ้าหากว่ากันตามลำดับเหตุการณ์ก็คือ หลังจากเจ้าพระยาจักรีกลับมาถึงกรุงธนบุรีแล้ว จึงให้ชำระโทษแก่พระเจ้าตากแล้วจึงตั้งกรุงเทพมหานครสิ่งที่น่าแปลกสำหรับจดหมายความทรงจำฉบับนี้ก็คือเป็นการบันทึกอย่างละเอียดมีลำดับเรื่องราวเป็นขั้นเป็นตอน แม้แต่การถอดคำของพระเจ้าตากมา เช่นเมื่อตอนที่ขุนนางฝ่ายพระเจ้าตากลากปืนขึ้นป้อมมาจะรบกับฝ่ายพระยาสันนั้น พระเจ้าตากก็ทรงห้ามไว้ว่า สิ้นบุญพ่อแล้วอย่าให้ยากแก่ไพร่เลย หรือตอนที่จะทรงผนวดหลังพายให้กับพระยาสันก็ตรัสว่า เอหิภิกขุลอยมาถึงแล้ว ท้ายที่สุดเมื่อกองทัพพระยาสุริยะอภัยยกมาล้อมกองทัพพระยาสัน พระยาสันก็ปล่อยเจ้ารามลักษณ์ให้ไปเกลี้ยกล่อมพระเจ้าตากมานำการรบ แต่ก็ทรงละ แล้ว ถ้านว่าสิ้นบุญเราแล้วอย่าทำเลย นี่คือเหตุการณ์ก่อนที่เจ้าพระยาจักรีจะยกทัพกลับมาถึงกรุงธนบุรี ภาพ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินหน้าพระอุโบสถหลังใหม่ วัดอินทารามธนบุรี แต่ไม่ว่าจดหมายความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีจะละเอียดเพียงใด ก็ทรงละฉากสุดท้ายของพระเจ้าตากไว้เช่นกัน ไม่มีคำกล่าวแม้กระทั่งการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตากเกิดขึ้นเมื่อใด ฉากอวสานกรุงธนบุรีหายไปทั้งฉากอย่างน่าประหลาดใจ และฉากอวสาน อีกท่านหนึ่งคือพระชำนิโวหารท่านนี้กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงเชื่อว่า พูดเหมือนคนที่เห็นด้วยตา ในโคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีลักษณะละเอียดละออไม่ต่างจากจดหมายความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี คือลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังมีรายละเอียดใส่ไว้มากมาย เช่นตอนที่พระยาสันต้องเข้าเฝ้าชำระความ แต่พระยาสันซึ่งถูกกรมขุนอนุรักษ์สงครามซัดทอดมีความผิดแต่ก็ทำเนียน ราวกับตัวมีความชอบในการโค่นกรุงธนบุรีครั้งนี้ พระชำนิโวหารกล่าวถึงพวกพระยาสันไว้ว่า ผู้ผิดประทุษนั้นหนาวตัว หวั่นหวั่นสั่นสยองกลัวโทษไทย จำใจจำยิ้มหัวหวังเกลื่อนความพ่อ ทูลพิษเพิ่มใส่คล้ายล่อเลี้ยวหลายกล แม้จะมีการเก็บรายละเอียดไว้มากมายเพียงใดก็ตาม พระชำนิโวหารก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ละตอนอวสานพระเจ้าตากไว้เช่นเดียวกับคนอื่นๆ โดยกล่าวเพียงรวมๆว่า ผู้ผิดแท้ท่านให้ลงทัณฑ์ โทษฆ่าจองไปฟันเสียบเกล้า น้อยโทษถ้าผ่อนผันภาคโทษให้แห่ ถอนแผ่นดินสิ้นเศร้าเสื่อมเสี้ยนอนนามหนาม สมเด็จพระวรรณรัตน์กรมหลวงนรินทรเทวี พระชำนิโวหารทั้งสามท่านนี้ได้ละเอาความตอนประหารพระเจ้าตากออกไปจากงานเขียนของตัว โดยเฉพาะสองท่านหลังซึ่งลำดับเรื่องมาอย่างละเอียดประเภท อินไซต์แต่พอถึงฉากสำคัญกลับ ไม่แตะแม้แต่วรรคเดียวคล้ายกับทำหล่นหายไปเฉยๆ ผู้ผูกตอนจบ วันประหารพระเจ้าตากไม่เหมือนใคร สำหรับท่านสุดท้ายคือพระยาทัศดาจัตุรงค์แต่งหนังสือชื่อลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นในคำประพันธ์เล่มนี้มีบางบทที่เรียกได้ว่า เข้าใกล้ ฉากสำคัญนั้นมาก และมีมุมที่ต่างไปจากท่านอื่นๆ ในสาระสำคัญบางตอน โดยเฉพาะตอนสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตาก หนังสือเรื่องลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นซึ่งแต่งเป็นกาบฉบาง 11 นี้ไม่ค่อยได้มีคนพูดถึงมากนักอาจเป็นเพราะเป็นหนังสือหายากพิมพ์ขึ้นจำนวนจำกัดเพียง2ครั้งคือครั้งแรกในหนังสือวชิรญาณตอนที่ 85 ตุลาคม รศ. 120 พิมพ์ครั้งที่2เพียง 500 เล่มในงานฌาปนกิจศพนางสาวอรวรรณเลขกุลเมื่อปี 2513 นอกจากจะเป็นหนังสือหายากแล้วสิ่งที่หนังสือเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ถูกอ้างอิงถึงก็เพราะเนื้อความมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะส่วนที่ว่าด้วยจำนวนปีของการครองราชย์ของกษัตริย์อยุธยาจะผิดกับฉบับอื่นๆเกือบทุกพระองค์แต่เนื้อเรื่องส่วนอื่นก็ตรงกับพระราชพงศาวดารเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงเกร็ดพงศาวดารที่ไม่ปรากฏในหนังสือเล่มอื่นเช่นเรื่องนกสาลิกาพูดได้ของพระเจ้าเสือ พระจอมมกุฎเกศกรุงเทวามีพระนกสาลิกา รู้พูดแลพลอดดังคน ส่วนฉากอวสานกรุงธนบุรีนั้นลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นฉบับนี้มีความแตกต่างแต่สอดคล้องกับหลักฐานฉบับอื่นๆ กล่าวได้ว่าพระยาทัตแต่ดาจัตุรงค์ผู้แต่งได้ผูกเรื่องตอนจบในฉากสุดท้ายของพระเจ้าตากไม่เหมือนใคร ทั้งนี้เป็นเพราะพระยาทัตแต่ดาจัตุรงค์อาจเห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเอง หรืออาจเป็นผู้หนึ่งที่บุกยึดวังพระเจ้าตากในการปะทะกับกองทัพพระยาสัน เพราะท่านได้ประกาศตัวว่าเป็นข้าวังหลัง หรือข้าในพระยาสุริยะอภัยผู้ปราบศึกพระยาสันยึดกรุงธนบุรีไว้ได้อย่างราบคาบ ก่อนที่เจ้าพระยาจักรีจะเดินทัพกลับมาจากกรุงกัมพูชานั่นเอง ค่อยข้าทัตแต่ดาจัตุรงค์ผู้รองบาทบงพิมุกเบื้องบวรสถาน พระยาสุริยะอภัยผู้ปราบกรุงธนบุรีได้รับการสถาปนาในแผ่นดินใหม่เป็น สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ หลังพระราชพิธีปราบดาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในปี 2325 และต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระอนุรักษ์เทเวศ กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือ วังหลัง เป็นบำเหน็จหลังทรงชนะศึกพม่าในสงครามเก้าทัพเมื่อปี 2328 ดังนั้นในระหว่างที่เป็นข้าวังหลัง พระยาทัตแต่ดาจัตุรงค์ก็อาจจะเป็นข้าหลวงเดิมที่มีส่วนในกองทัพพระยาสุริยะอภัยเมื่อคราวตั้งค่ายล้อมกองทัพพระยาสันอยู่ที่กรุงธนบุรี เพื่อรอกองทัพใหญ่ของเจ้าพระยาจักรีมาปิดบัญชีกรุงธนบุรีด้วยตัวเอง คำให้การของข้าวังหลังท่านนี้จึงน่าจะมีประเด็นชวนคิดอยู่ไม่น้อย การบรรยายฉากก่อนการจลาจลในกรุงธนบุรีของพระยาทัตแต่ดาจัตุรงค์ก็ไม่ต่างจากท่านอื่นคือจับประเด็นในเรื่องการที่ข้าราชการข่มเหงเบียดเบียนราษฎรเร่งเอาทรัพย์สิน เหมือนกับเอกสารฉบับอื่นๆ แต่เนื้อความที่น่าสนใจก็คือเมื่อราษฎรเกิดความเดือดร้อนก็ลุกฮือขึ้นยึดเมืองแล้วจับพระเจ้าตากใส่สังขอลิกอหรือโซ่ตรวนพันธนาการ ลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นพรรณนาความไว้ดังนี้ ภายหลังท่านผู้ครองภพเสียจริตคิดคด บออยู่ในสัตยาทัน เคี่ยนค่าสามารถใจชะกันเรียกเงินทองทัน ทำโทษพิโรธมุลิกา เก็บริบทรัพย์สินโภคาปรับไหมเหลือตรา ทุกหมู่อำมาตย์มนตรี สมทรัพย์ใส่คลังมากมีร้อนทั่วประชาชี ก็เกิดพิบัติอัศจรรย์ ก่อยุขุกอแข็งขืนขันตริเอาเมืองพลัน ก็ได้ด้วยคิดขับเคี่ยว เจ้าตากจนใจจริงเจียวสุดคิดจักเหลียว ก็อ่อนฤทัยทำดี ท้าวพระยาพระหลวงพรามชีกุมเอานฤบดี ใส่สังขอลิกอโบยตี รู้อึงกีตาการมากมีอัญเชิญนฤบดี ไปผ่านพิภพอยุธยา คำถามคือ ท้าวพระยาที่กระทำการโบยตีพระเจ้าตากอยู่ฝ่ายไหน และมีการโบยตีจริงหรือไม่ หากลำดับความตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ก็จะพบว่าหลังจากที่พระยาสันยึดกรุงธนบุรีได้อย่างง่ายดายแล้ว พระเจ้าตากทรงขอออกผนวดระหว่างนั้นพระยาสันได้ ขัง พระเจ้าตากไว้ในพระอุโบสถวัดแจ้งแอและก็ทรงอยู่แต่ในพระอุโบสถนั้นตลอดเวลาจนจบเรื่อง ครั้นเมื่อพระยาสุริยะอภัยเดินทัพมาถึงกรุงธนบุรีก็เข้าเจรจาความกับพระยาสันในทันที แต่ได้ข้อตกลงอันไม่เกี่ยวกับการศึกแต่อย่างใด กลับเป็นเรื่อง พระยาสุริยะอภัยกับพระยาสันจึงปรึกษากันให้ศึกเจ้าแผ่นดินออก แล้วพันธนาการไว้ด้วยเครื่องพันธนาการ แล้วพระยาสุริยะอภัยก็กลับบ้านไปตั้งทัพรอเจ้าพระยาจักรี ส่วนพระยาสันก็ยังคงยึดกรุงธนบุรีไว้เหมือนเดิม ภาพ พระเจดีย์คู่หน้าพระอุโบสถเก่า วัดอินทารามเชื่อว่าองค์ด้านซ้ายในภาพบรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนองค์ด้านขวาบรรจุพระบรมอัฐิพระอัครมเหสี ปริศนาเรื่องศึกพระ การที่พระยาสุริยะอภัยมาเจรจาความกับพระยาสันเพื่อให้ศึกพระ นั้นเป็นเนื้อความที่แปลกประหลาดและไม่มีที่มาที่ไปเหมือนกับอยู่ๆก็เขียนแทรกขึ้นมาในขณะที่เรื่องศึกพระ ตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานั้น ก็ขัดอยู่กับเอกสารหลายฉบับเช่นในจดหมายความทรงจำกล่าวว่าเจ้ารามลักไป เรียกท่านที่ทรงผนวดให้ประจุออกเถิด เพื่อไปรบกับพระยาสุริยะอภัยแต่พระเจ้าตากทรงละ แล้วจึงว่า สิ้นบุญเราแล้วอย่าทำเลย และทรงผนวดอยู่เช่นนี้จนจบเรื่อง เช่นเดียวกับพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม กล่าวถึงการศึกพระ ไว้ตอนจบของเรื่องคือก่อนการประหาร ขอให้ปริวัติออกประหารเสีย ดังนั้นพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาจึงมีเนื้อความแตกต่างจากเอกสารฉบับอื่นที่ให้มีการศึกพระ ตั้งแต่พระยาสันกับพระยาสุริยะอภัยยังไม่ได้รบกัน ส่วนการพันธนาการด้วยเครื่องพันธนาการนั้น ไม่ได้มีธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน แต่มีกฎหมายสำหรับพระเจ้าลูกเธอตราไว้ในกฎหมายตราสามดวง ในกฎมนเทียนบานมาตรา 175 ว่า พี่ พระราชกุมารต้องพระราชอาญาและใส่พันธนาการบัญชรคือใส่ตรวนไซถ้าลูกหลวงเอกเครื่องทองลูกหลวงโทเครื่องเงิน เมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์แล้วขณะที่พระยาสันยึดเมืองอยู่นั้น ก็ยอมให้พระเจ้าตากผนวดแต่โดยดี ซ้ำเมื่อจวนตัวยังส่งคนไป ขอพึ่งพระบารมี ให้นำทัพสู้กับพระยาสุริยะอภัยจึงไม่น่ามีเหตุการณ์เรื่องท้าวพระยาพระหลวงพราหมณ์ชีกุมเอานฤบดีใส่พันธนาการโบยตี นอกจากนี้ฝ่ายพระยาสันยังไม่มีบารมีและมิได้มีมวลชนที่เป็นท้าวพระยาพระหลวงพราหมณ์ชี เลยเมื่อเทียบกับฝ่ายเจ้าพระยาจักรี ซึ่งมีบารมีอย่างสูงในสมัยกรุงธนบุรี พระยาสันนั้นถึงขั้นต้องแจกเงินซื้อเสียงก็มี และที่สำคัญไม่มีบทของพระยาสันปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ ในขณะที่ฝ่ายเจ้าพระยาจักรีนั้น มีมวลชนทั้งราษฎรและสมณพราหมณ์ชีอยู่มากมาย ราษฎรเสนาง พราหมณ์ชีปุโรหิตพฤธี ผู้รู้ระบอบบรรยาย เชิญสอกษัตริย์ลาสายมอบมิ่งเมืองถวาย ให้ไทยธิราชครองภพ ดังนั้นฝ่ายที่กุมเอานฤบดีใส่พันธนาการโบยตี หากเกิดขึ้นจริง ก็น่าจะเป็นฝ่ายเจ้าพระยาจักรีนั่นเอง และเนื้อความข้อนี้ก็สอดคล้องกันกับพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม ที่ว่าเกิด ม็อบ นำตัวพระเจ้าตากไปลงโทษ ฝ่ายทะแกล้วทหารทั้งปวงมีใจเจ็บแค้นเป็นอันมาก ก็นำเอาพระเจ้าแผ่นดินและพวกโจทก์ทั้งปวงนั้นไปสำเร็จณป้อมท้ายเมืองในทันใดนั้น นอกจากนี้สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสก็ทรงกล่าวถึง ม็อบ ในเหตุการณ์ประหารพระเจ้าตากไว้ในพระราชพงศาวดารของพระองค์เช่นกัน ภายหลังมีจิตฟุ้งซ่านถึงสัญญาวิปลาส ประพฤติพิพฤติทำกรรมอันเดือดร้อนแก่สมนพราหมนาประชาราษฎรทั้งปวง ชอเนหิกุ ชิตวาอันชนทั้งหลายมีความโกรธชวนกันกำจัดเสียจากราชสมบัติแล้วพิฆาตฆ่าเสียกับทั้งบุตรนัดดาวงศานุวงศ์ทั้งสิ้น แต่ปัญหาก็คือในลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำชั้นนี้ ขณะที่กุมเอานฤบดีใส่พันธนาการโบยตี พระเจ้าตากยังไม่สวรรคตและม็อบที่กุมเอานฤบดีไปโบยก็เกิดขึ้นก่อนที่เจ้าพระยาจักรีจะยกทัพกลับมาถึงกรุงธนบุรี ส่วนในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม ม็อบ เกิดขึ้นหลังเจ้าพระยาจักรีมาถึงกรุงธนบุรีแล้ว อย่างไรก็ดีฉากสุดท้ายของกรุงธนบุรีในลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน ไม่มีการคั่นแบ่งเวลาเป็นการกล่าวต่อเนื่องกันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ท้าวพระยาพระหลวงพราหมณ์ชีกุมเอานฤบดี ใส่พันธนาการโบยตี รู้อึงกีตาการมากมีอัญเชิญนฤบดี ไปผ่านพิภพอยุธยา พระเสด็จโดยทิศบุรพาทางสทลมัคคา ก็ลุนครกรุงไกร สมณชีพราหมณ์ถวายชัยอุโคตเกรียงไกร กรเกียรติพิภพมหายสวรรค์ ความหมายในตอนนี้จึงคล้ายจะบอกว่าอาณาประชาราษฎรและสมณชีพราหมณ์ ซึ่งเป็นฝ่ายธรรมะ ลุกฮือก่อการยึดเอาเมืองเอาไว้ได้จากนั้นก็จับเอาพระเจ้าตากมาลงทัณฑ์ ก่อนจะเชิญเจ้าพระยาจักรีขึ้นครองราชสมบัติ แม้จะเป็นข้าวังหลัง แต่พระยาทัดดาจัตุรงค์ก็ไม่ได้ให้เครดิตพระยาสุริยะอภัยในศึกครั้งนี้ และไม่มีผู้ร้ายอย่างพระยาสันในเรื่อง มีแต่ท่านผู้ครองภพเสียจริตคิดคด เป็นผู้ร้ายเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกม็อบฝ่ายธรรมะใส่พันธนาการโบยตี ปัญหาสำคัญที่สุดในลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน ไม่ใช่เรื่องใครกุมเอาพระเจ้าตากไปโบยตี แต่เป็นเรื่องที่สำคัญกว่านั้นคือ หนังสือเล่มนี้ได้บอกการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตากต่างจากหนังสือเล่มอื่นโดยสิ้นเชิง คือ สมณชีพราหมณ์ถวายชัยอุโคตเกรียงไกร กรเกียรติพิภพมหายสวรรค์ เกิดวิกลดลจิตประจุบันเท้าดับชีวัน ผ่านภพได้15 ปี จะเห็นได้ว่าการที่ท้าวพระยาพระหลวงพราหมณ์ชีกุมเอานฤบดีใส่พันธนาการโบยตี ไม่ได้ทำให้พระเจ้าตากสิ้นพระชนในทันใด เหมือนกับการตัดศีรษะ หรือสำเร็จ หรือฆ่า หรือดับขัน ซึ่งเป็นคำที่เอกสารเก่าแต่ละฉบับเลือกใช้ เพื่อบอกว่าพระเจ้าตากสิ้นพระชนแต่ในหนังสือลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน กลับเลือกใช้คำเกิดวิกลดลจิตประจุบัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ทรงถูกใส่พันธนาการโบยตีแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าคำให้การของพระยาทัดดาจัตุรงค์เรื่อง เกิดวิกลดลจิตประจุบันเท้าดับชีวัน นี้ต้องการที่จะบอกว่าพระเจ้าตากนั้นสิ้นพระชนด้วยพระอาการ พระหทัยวายเฉียบพลัน ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการถูกโบย หรือต้องทนทุกข์ทรมานพระทัยจน ดับขัน ในที่สุด สรุปว่าคำให้การของบุคคลและเอกสารต่างๆมีข้อมูลในเรื่องการประหารพระเจ้าตากต่างกันหลายกระแส พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากล่าวว่า ทรงถูกประหาร ตัดศีรษะ พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม และสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสกล่าวว่า ทรงถูกม็อบ สังหารส่วนพระยาทัดดาจัตุรงค์เห็นต่างออกไปคือ เกิดวิกลดลจิตประจุบัน จนสิ้นพระชน หากคำให้การของพระยาทัดดาจัตุรงค์ในฐานะข้าวังหลัง ผู้เห็นเหตุการณ์และให้การว่าพระเจ้าตากทรงสิ้นพระชนด้วยหัวใจวาย ก็จะกลายเป็นเบาะแสใหม่ในกรณีพระเจ้าตากให้สืบค้นถกเถียงกันต่อไปไม่จบสิ้น